หนักแห้งจังเลยล่ะ
เออ
โอ้
มี
ดึกเอาเลยบ่พ่อ
เฮ้ย
ดึกเอานี่เป็นแบบไหนพ่อ
ไม่มั่นใจแล้วล่ะคือยังพ่อให้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าของหันแหละ
อืม
อืม
ก็มีทุนกับทั้งวิ่ง ทั้งวิ่งทั้งตัวทั้งเตียงก็สิบ่เอเล่บ่ซั่นดอก
รวยเด้
มัน
เอเล่นี่คือเงินบ่พ่อ
รวยย้อนเด้
ว้ายเอเล่ก็คือเงินมันถึกเด้ก็สิเอเล่
โอ้
<laughs> ตีเลย โอ้ยสา กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สุคนเด้อค่ะมื้อนี้เบิกทรัพย์นาคี
เขาเห็นมามันก็ได้ตัวนั้นมันก็
พาท่านผู้ชมมาติดตามพ่อราณงวดที่แล้วเจ็ดเก้าเน้นๆนะคะ
มันออกตัวเขาเห็น
งวดนี้กามาหน่อยๆแขนแขนสูตรคำนวณแม่นๆของพ่อราณนะคะ คลิปนี้เป็นเพียงแนวทางนะคะ ไปชมว่าเพิ่นคำนวณใดตัวใดนะคะ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชมเพื่อความบันเทิงเด้อจ้าปะเบิกทรัพย์สิพาไปถามพ่อราณจ้า สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับคุณ
ครับสวัสดี
ะ
พ่อครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีพ่อราณจ้า
พ่อลานโอ้ยแม่นนะพ่อนะแม่นจริงนะครับผมเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
มันก็ได้เท่านั้นแหละ
โอ้ย สูตรหน่อยๆแคนแคนเน่นๆนะคะ
อืม
สูตรคำนวณ
มันมันมันซื้อบ่ได้ซื่อๆเด้ตามที่จริงมันมันก็มีเลขสองคู่นี่ผมให้ยามใดก็ได้
อืม
ครับ
บัดนี้ได้
มันบ่
เลขพ่อไม่หลายนะ
ได้
อืม
ฮะ
ไปนั่งเอาบ่งวดสุดท้าย
โอ้ยผมไข่เลย
บ่ได้นั่งซ้ำ
เออเพิ่นมาแต่งขันหากันหยังมาแล้วมาเอิ้นผมผมก็ไปบ่ได้
อื
ครับ
มัน
ม
ได้ก็ไปก็สิไปงวดนี้ล่ะคันไปก็ ผมก็สิได้ตัวนี้แล้วคันมันคันมันคิวคือเก่าวะ
อืมงวดนี้
อืม
อืม
ถึงจะได้นั่งงวดที่แล้วบ่ได้นั่งแต่ก็แม่นเขาคำนวณนี่ก็แม่นเลยดิบ่
ต้องผมก็บ่หลายคู่เดะล่ะ
บ่บ่บ่หลายคู่ค่ะ
อืม บ่ บ่ให้บัก สามหางสี่หางหกหางเขาเขาเจ้าเออซื้อยาก
น้อยๆแคนๆ
อืมตัวมันเก่งๆก็ใส่รถ
จริงๆเลยนะ
แม่นค่ะ
อืมแต่ว่ามันสิซื้อมันตรงกันกับของเขามันเอายากมันซื้อยาก
พ่อเนาะ
โอ้ยเพราะงั้นผมไปหาซื้อไสก็บ่ได้เด้ล่ะ
<laughs> เออ
ผมสิซื้อเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่น่ะบนซ้ำ
เออ
ครับ
ซื้อว่าได้เลย
ซื้อบ่ได้
บนเป็นบนเลยของเพิ่นแม่นอีหลีค่ะพี่น้อง บานี้ไปจังไดดอกงวดนี้คำนวณแล้วฝันบ่ค่ะ
เพราะเพิ่นฝันก็ผมว่าฝันดีเด้
โอ้
ค่ะ
ฝันดีอยู่คือว่าคำคำมันซื้อได้ผมบ่ได้เงิน
งวดนี้ใช่ไหมพ่อ
โอ
แม่น้ มันก็ตรงกับของเขานี่แหล้ว
มาแปดอีกแล้วบอกพ่อ
ไปซื้อไป
แปดนี่แหล้ว
โอ้ยแปดอีกแล้ว
วิ่งแปดไปซื้อมาไปค่ะวันนี้เลขจังฝัน หรือว่าเฮาคำนวณแล้วจังฝัน
โอ้คำนวณแล้วว่าสิไปซื้อ
โอ
ครับ
บาดนี้ฟังผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้าไปถามเจ้ามือนำบ้านเฮาผมไปเข้าห้องหนองหานก็บ่ได้
้ อืม <laughs>
เต็มคือกันเขาสิเขียนไว้เลขเต็มนี่เขาสิเขียนเรียงกันมาไว้โอ้ย
เลขเต็ม โอ
ตัวผม
มัน
้
มักผมก็บ่ได้
มัน มันสูตรมันเลยไม่หนีกันนะพ่อเนาะ
แม่นบ่หนีกัน
อ่า
ครับมันเป็นสูตรคำนวณ
ฝันจังไดพ่อคือว่าฝันคักแต่งวดเป็นตะคือเลย
โอ้งวดเนี่ยผมฝัน
จ้า
ฝันคือไปหาปลาจั่งซี้ล่ะไปว่านแห
จ้า
อืม
เขาเจ้าว่านแหว่าบ่ได้ว่าบ่ได้กูไปว่านมันก็น่าว่าซั่นก็เลยไปว่านของเขาเจ้า บาทแรกก็บ่ถูกดอกบาทสองมีปลา ปลาคือปลาบึกนี่ตัวใหญ่ล่ะติดแหปูบ้าปูบ้าผมมาแล่นขึ้นมาผมว่ามันแขมันตัวใหญ่หลายลงไป
อืม
อืม
งวดสองนี่กำหางมันได้ว่านี่
ครับ
ดึงขึ้นมาเขาเจ้าโอ้ยลังมาเบิ่งว่าซั่นว่าได้ปลาตัวใหญ่น้องนี่บ่คือบ่มีปลาตัวใหญ่คือจะได้ตัวใหญ่ว่าซั่นเขาว่า
อืม
ผมก็เลยว่าบ้ามันสิแม่นอยู่ดอกแปดสองว่าซั่นมันไปหาซื้อก็บ่ได้
อืมไปหาซื้อนี่คือแปดสอง
แปดสองตัวเดียว
แปดสองตัวเดียวเลยพ่อโอ
อืม
เอาเอากระดาษให้พ่ออัน
้
สองอยู่หลักสิบพร้อมโอ้สองอยู่หลักหน่วยพร้อม
เขียนเลขคำนวณนี่แน่บาทนี้ เลขวิ่งเลขหยังบนล่างบาทนี้ ให้พ่อคำนวณให้เลยจ้า
ขอให้พ่อคำนวณให้ดูนะครับผม
ผมมา
เลขฝันได้แปดสองใช่ไหมครับพ่อ
เลขคำนวณผม
พ่อคำนวณ
คำนวณได้ลงแปดสองเป๊ะเลย
เออ
โอ
ซึ่ง
้
งวดก้อนมันได้เก้าเจ็ด
ครับ
กันซื้อเก้าเจ็ดกับเจ็ดเก้าเนาะงวดนี้กันซื้อกับแปดสองสองแปดเมื่องวดฟ้ากันไป
ค่ะ
มันยังค่อยบ่ได้กลับ มันมันได้ซีซี
ค่ะ
นี่มันก็คือซื้อซีซีก็คือได้รถนะ
อื
ได้โหลด
มเอาให้พ่อคำนวณให้ดูแบบสดๆนะครับเป็นสูตรคำนวณของคุณพ่อนะคุณพ่อราณนะครับ
เพิ่นคำนวณว่าสิมีหลายสูตร
เดี๋ยวผม เจ้า
ไปเอาสูตรบ่พ่อบัดนี้
ไปเอาสูตรไปเอาสูตรก่อนมีหลายสูตรนะของพ่อราณ
เออหนังสือผมมาก่อน
<laughs>
งวดนี้มีสูตรสามตัวไหมครับพ่อ
คือว่าเฮ็ดไว้เนี่ย
นี่ครับนี่
เอาครับผม
มีหลายสูตรสามตัวสองตัวพี่น้องรอสักก่อนเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ชมเพื่อความบันเทิงมื้อนี้มาตามเซียนคำนวณ ชอบกะจังตามเด้อจ้าเด้อเป็นแนวทางนะคะ รอเพิ่นไปเอามีสูตรสามตัวสองตัวเพิ่นมีเบิดเลยเนาะเดี๋ยวรอเพิ่นก่อนพี่น้องบาทนี้เอาสามตัวสองตัวน้ำเด้อพ่อ
ชุดนี้ขอสามตัวด้วยนะครับพ่อเอฟซีเรียกร้องมานะครับผมคือไปนั่งเอางวดที่แล้วพ่อไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าเป็นไข้เนาะ
อ่าสามตัวสองตัวแม่นแม่น แอดก็มาตามให้อยู่ที่พ่อพ่อเพิ่นก็ได้บ่อันได้เฮ็ดกันเนาะแต่
ไม่เจอครับผม
มันออกมันออกออกเก้าหาหนึ่งแล้วมันออกตัวไหนเต้าลงกันลงมาเรื่อยๆนะ
ก็เข้า อืม
มันเจ็ดห้าเจ็ดบ่
อ่าเจ็ดห้าเจ็ดบ่แล้วก็แม่นบ่
อืม
ไม่ไม่รู้
แม่นเอา
อืม
เจ็ดห้าเจ็ดลงมามันหาที่สี่
เออหาที่ที่บัดนี้เก้าเจ็ดเก้า
ห้าสี่สี่เก้าเจ็ดเก้า
เป็นเลขหามเนาะ
<laughs> ครับ
อ่า เดี๋ยวคำนวณให้เบิ่ง
เอาให้เพิ่นคำนวณกัน
ให้พ่อคำนวณให้ดูนะครับผม
เก้าห้าหนึ่ง
คำนวณสดๆเลย แต่ว่าบ่ได้ซูมเด้อพ่อคือพ่อเพิ่นคำนวณส่วนตัว
หก
ครับผมเป็นสูตรส่วนตัวของท่านนะครับเนาะ
ส่วนส่วนตัวนะคะ
เดี๋ยวรอชมตัวเลขเลย
เอฟซีค่อยรอชมตัวเลขเลย
อืมสี่เป็นนะคือแมน
รอดูว่าคำนวณว่าจะเป็นตัวไหนนะครับเนาะ
อ่ะมาพอลูกซื้อไปค่ะอยู่ลมแห้ง
โอเครอสักครู่นะครับเป็นสูตรลับของคุณพ่อนะครับผม
ค่ะ
นี่ไฟอยู่ที่ห้องจักอยู่หัวใด
อืม นี่เป็นเหล่มเป็นเหล่มเลยเนาะพ่อเนาะจดไว้ตลอด
อืม อ๋อมีเวียกผมก็เฮ็ดแต่เลขนี่
<laughs>
<laughs>
ว่ามีเรียกกับคำนวณเป็นเลขว่าซั่น
เหนียวเอาเอา เอาง่ายๆโน่นเนี่ย
ครับ
อืม
อืมเอาง่วมที่ออกรถนี่เก้า
อ่า
อืม
เจ็ด เก้า
ครับผม
อืม ก็บวกเก้าเป็นแปด งวดที่ออก หก หกหกบวกหกเป็นสอง ที่แปดสองเนี่ย
อืม
อืม
ตัวมันตัวตัวตัวมันจะออกพร้อมกันในความว่าเนี่ย
พ่อเขียนใส่นี่
ตัวไหนพ่อตัวมันจะออกครับ
ตัวใหญ่ๆเลย
แปดสองนี่แหละ
แปดสอง
บัดนี้สามตัวมีบ่พ่อ
ใช่ไหม
นี่ปากกาพ่อทับอยู่ครับแปดสองนะครับเอฟ
อืม บนล่างบ่พ่อ
ซี ครับสูตร
อืม
นะฮะ พ่อจะเขียนให้ดูเลยนะครับ
ล่างวิ่งเก้า บนวิ่งแปดกับสอง ล่างวิ่งเก้ากับสอง
ครับอันนี้
สามตัวมีไหมครับพ่อ
ค่ะ สามตัวมักตัวใดค่ะแถม
ขอสามตัว
โอ้สามตัว
แถมสามตัว
เด็ดเด็ดเนี่ยพ่อ
โอ้เจ็ดแปดสองแปดแปดสองเก้าแปดสองเอ
โอ้โห
อตรง
ถูกใจแท้ละตัวนี้เนี่ย
ตรงพระธุดงค์ให้ไว้ล่วงหน้าเลย
โอ้ย มันเป็นเลขสูตรเดียวกัน
ใช่ต้นนี้ละมัน
สิบ่มาซะ
เนาะ
คำนวณได้
บ่เลยฮึ
เออมันเป็นเลขสูตรเดียวกันเนาะผมว่านะ
อืม
อ่ะ
นะฮะ
โอ้พี่น้อง
นี่ละสูตรสูตรที่ว่าแม่ก็ได้ หลักร้อยบวกหลักหน่วยได้แปด
อืม ครับ
เออเก้าบวกเก้าบวกเจ็ดได้หกเก้าบวกเจ็ดได้หกหกบวกหกสิบสองคือแปดสองสองแปดเท่านั้น
โอ้
เมื่อก้อนกับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดคือกัน
วิ่งแปดกับสองจับคู่แปดสองแปดสี่ล่างวิ่งเก้ากับสองจับคู่เก้าสองเก้าสาม สามตัวบนเจ็ดแปดสอง แปดแปดสองเก้าแปดสองค่ะ
แม่น
เอาเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อสอบกับตามบ่มากระพานเนาะค่ะ พ่อราณต่องวดคือมีโค้งมีเทียเดียวจบเลยบ่พ่อ
ครับมีทีเดียวจบเลยผม
บ่มีว่าโค้งสุดท้ายเพราะว่า
<laughs> ผม บ่มี ทุ่งยุทธก็ทายมัน
เป็นคำนวณ
มันเป็นความยุทธายเฮาก็คำนวณกับตัวเก่ามันก็ลงตัวเก่าคือเก่าผมว่าน่ะอืมให้ทีเดียวจบ
ลงตัวเก่าคือเก่า เทียเดียวจบเลยว่าสั่นพี่น้องเอา
ครับ อืม
งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพ่อราณมากๆด้วยค่ะเด้
ครับ
อ แคปไว้จดไว้เด้อจ้า
บ่